เฮ้ยรู้สึกว่าวันนี้คิดอะไรเพลินๆนะชะโอ้โหโอ้ยสะดุดขาตัวเองหกล้มเฉย นี่เรามาโผล่ที่ไหนอีกหรอนี่แค่สะดุดขาตัวเองหกล้มยังมาโผล่ที่ห้อง backroom สีเหลืองอีกแล้วอ่ะเนี่ย
น่าดิอยู่ดีๆพวกเราก็เดินสะดุดพื้นเรียบเฉยเลย
แต่ว่าเขามีชุดกันกัมมันตภาพรังสีให้เราใส่ฟรีๆด้วยนะ
เฮ้ยหรือว่าเขาจะยิงระเบิดนิวเคลียร์อยู่ข้างล่างเนี่ย
เขาบอกว่าถ้าเราผ่านด่านไปได้เนี่ยเขาจะมีน้ำสมูทตี้กริมเมสมาให้เรากินด้วยนะ
เฮ้ยอ้อมได้ข่าวว่ามันต่อแถวยาวมากเลยนะถ้าเราเล่นแบบนี้จบเราจะได้กินฟรีด้วย
หรือว่าน้ำมันม่วง นั่นน่ะดีแน่นอนอยู่แล้วเราต้องอยากกินเครื่องดื่มปีศาจสีม่วงอยู่แล้วล่ะ
แล้วจะรอช้าอยู่ใยรีบไปเอามากินเร็ว
แต่เขาบอกว่าไอ้น้ำเครื่องดื่มปีศาจสีม่วงเนี่ยกินเท่ากับตายนะพี่เคน
อาจุ๋ย
แต่ว่าเราไม่กลัวใช่เปล่าโอ้นี่คืออะไรอ่ะแปรงถูบ้านเนาะทำไมมันใหญ่จุง
ถ้าได้ลิ้มรสของอร่อยต่อให้ตายก็ยอมบอกเลย
ซ้ายขวาเพื่อนยืนขวางอยู่ไปไม่ได้อันนั้นก็ต้องตรงไปอะดีวิทำไมกล่องลังกระดาษมันมีกับระเบิดด้วยล่ะ อ๋อเราเล่นในโหมด hard mode ไงถ้าเล่นในโหมด hard แล้วก็มันก็จะมีกับระเบิดเนี่ย วางไว้ตามกล่องแล้วก็ตามทางที่เราจะต้องกระโดดไปด้วยแหละเฮ้ยเพื่อนทำไมหัวนายหายไปอ่ะโอ้โหแต่ละคนไม่สมประกอบไปแต่ละคนดูดิ
อุ้ยระวังนะ
หรือว่าเขาโดนเจ้าพวก Backroom จับตัวไปหมดแล้วอ่ะ
น่าดิแปลกจังเลยอ่ะ
เขาบอกว่าใน map เนี้ยมันจะมีเจ้าพวกตัวละครใน Backroom อ่ะซ่อนอยู่ด้วยนะ
แล้วอย่าบอกนะว่าเราสองคนก็โดนเจ้า Backroom เนี่ยจับมาไว้ขังไว้ที่เนี่ย
นั่นน่ะดีไม่น่าเดินสะดุดขาตัวเองล้มเลยอ่ะโอ้โหพี่เคนเมื่อกี้เห็นเปล่าปากกาอันเบ้อเร่อเทอเลยอ่ะโอ้นี่มันกระดาษโน้ตทำไมมันใหญ่เบ้อเร่อเหมือนน่ะ
โอ้ย หัวใครอะอ้อม หัวยังหลอนเลย
น่าจะเป็นตัวละครในห้อง Backroom หรือเปล่าแต่ว่าเรามาเดินริมๆดีกว่านะปลอดภัยกว่ากันเยอะเลย
จริงเหรอพี่เคนดูยังไงมันก็ไม่น่าจะปลอดภัยนะดูทั้งซ้ายกับทั้งขวาดิอุ้ยสยอง
โอ้พี่เคนข้างหน้าเห็นเป้ามันคืออะไรอ่ะ
อะไรอะน่ะ
แต่นั่นไงประตู
โอ้โหแล้วต้องออกประตูไหนกันน่ะ
แต่ว่าประตูมันล็อกอ่ะไปไม่ได้เรามาทางลัดกันดีกว่านั่นไงพี่เคนเห็นเป้าพื้นมันยื่นเข้ายื่นออกได้อ่ะ
เฮ้ยถ้างั้นต้องรีบไปแล้วเดี๋ยวมันหดซะก่อนนะ
เราต้องตามเพื่อนไปนะเดี๋ยวพื้นมันจะหดละโอ้
เร็วเข้าเร็วเข้า
แล้วเข้าพี่เคนทำเวลาเนี่ยเร็วเดี๋ยวมันจะหดตัวแล้วนะ
โอ้ยมันหดแล้วอ้าวมันหดแล้ว
ถ้ามันหดจะหล่นลงไปเลยนะ
โอ้ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบไปโอ้ยนิดเดียวเอง
โอ้โหข้างหน้าน่ะมันกับดักหนามหรือเปล่าวะข้างล่างมันมีหนามแหลมเฟี้ยวเลยอ่ะ เอาไปเคนโดดลงไปทำหยัง
เฮ้ยมันไปมาแล้วยาฮ
เขาให้โดดให้ผ่านไม่ได้โดดให้ลงไปตาย
ู
<laughs> อันนี้ก็จะฆ่าตัวตายตุยเยอยู่เรื่อยเลยโอ้ยข้างหน้าเป็นรถเข็นเหรอรถเข็นที่วางด้วยกับระเบิดดูดิมันแกล้งเราอ่ะมันเอารถเข็นเลื่อนไปเลื่อนมา
ชะฮึบ อุ้ยได้อยู่ได้อยู่
ถ้าเราจะไปไงอ่ะ
มันยังใหญ่อยู่นะ
เอามันไปส่งอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหม
มาเร็วอ้อมข้ามมาเร็วฮึบถึงก่อนด้วยวันนี้พี่เคนต้องชนะอ้อมให้ได้เลย อ้าวเจอท่อระบายอากาศอีกแล้วนี่มันวัยรุ่น Roblox ชัดๆเลย
เพื่อนบอกว่าให้เข้ามาทางช่องแอร์ตรงเนี้ยแล้วก็มันมีลังกระดาษอยู่ด้วยอ่ะเขาบอกว่าให้เอาลังกระดาษเนี่ยมาต่อตรงทางเดินที่เราจะขึ้นไปที่ท่อแอร์ช่องต่อไปอ่ะ
ตรงเนี้ยเหรอพี่เคนว่ามันคุ้นมากเลยนะ
ใช่ใช่ อันคุ้นอะไรอ่ะ
เมื่อก่อนหน้านี้มันไม่ได้เป็นรูปลังกระดาษเลยอะ
คุ้นเคยเล่นเหรอ อันเป็นรูปอะไรเหรอ
มันเป็นรูปคุ้นๆอยู่นะนึกไม่ออกมันรูปอะไรต้องกลับไปดูคลิปที่แล้วนะ
มันเป็นรูปแบบกล่องไม้ ABC ปะ
โอ้น่าดิใช่เลย
เอ้ยแต่ว่าความรู้สึกบรรยากาศมันไม่เหมือนกันนะ
โอ้ยลอยล้วนเหลือเกิน
โอ้เจ้าตัว Backroom
มาแล้ว
ไอ้เจ้า Backroom มาแล้ว
ตัวยี ตัวเยคู่เลยอ้าม
โอ้ยโดนจับซะได้แล้วอ่ะมันรู้ตัวแล้วเราต้องรีบวิ่งวิ่งกดปุ่มก่อนฟึบให้ประตูมันเปิด
แย่แล้วมันตามมาแล้วโอ้โหตามมาติดๆเลย
หน้าจอมันดูแบบซ่าๆไงก็ไม่รู้เนาะเหมือนทีวีแบบว่าสัญญาณไม่ค่อยดียังไงก็ไม่รู้อ่ะเพราะว่าเราอยู่ใกล้เจ้าตัว Backroom ยังไงล่ะ
ตอนแรกนึกว่าการ์ดจอกำลังจะพังนะ
<laughs> ตอนนี้แบบหน้าจอใสแล้วนะโอ้ยผ่านแล้วพี่เคนเรารอดแล้ว let's go
โอ้โห
มาแล้ว let's go let's go
อีกนิดเดียวชิดมากชิดสุดๆอยู่ที่ก้นนี่เองอุ้ยหวิดไป
ไปกันเลยไปกันเลย มาแล้วพี่เคนปีนขึ้นไปก่อน
ทางนี้เหรอ
โอ้นี่ล่ะนี่ล่ะของชอบพี่เคนเลยเด้งดึงเด้งดึง
อุ้ย
ลมพัดเด้งดึง
ทำไมมันหวาดเสียวอย่างนี้ล่ะเนี่ย
อันนี้ง่ายจะตายไป ดูดิได้ feeling เลยนะ
เฮ้ยพื้นเข้าออกอีกแล้วเหรอ
ฮึบเอ้ยแต่ว่า
เฮ้ยอย่ามาหลอกกันซะให้ยากนะ
ไอ้แผ่นหินนี่มันยื่นเข้ายื่นออกนะเฮ้ยเขาเห็นเขาเดี๋ยวเขาเห็นเพื่อนแอบได้ด้วยล่ะอ๋อเขารู้แล้วมันสามารถไปยืนเกาะริมๆได้
เอาเฮ้ยมันหดแล้วมันหดแล้ว ฮะตรงไหนอ่ะ
นี่ไงเขาเกาะแล้วเพื่อนเกาะเขาว่าเกาะมั่ง
โอ้เป็นอย่างนี้นี่เองก็ว่าวิ่งเท่าไหร่ก็ไม่ทันนะเนี่ย
แล้วเรามันยื่นออกมาไงเราค่อยๆรีบไปกระโดดออกมา
อุ้ยเร็วเข้าเร็วเข้ามันกำลังจะขุบอีกแล้ววะเนี่ยแย่แล้ว
โอ้โหนี่มันเมียนมากเลยเขาจำได้แล้วนี่มันคือใบพัดสังหาร <laughs> มันจะผุบๆโผล่ๆแบบนี้นี่แหละอุ้ยอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งตัดนะอย่าเพิ่งเจือนกันนะ
ถ้าโดนปั๊บตัวแตกเป็นเลโก้เลยนะ
เอ้ยผ่านได้อยู่แล้วล่ะเดี๋ยวระดับนี้แล้วไปจนชินแล้วล่ะเนี่ยเขาจำได้ว่านี่เขาเคยเล่นแล้วใช่เปล่าดึงดึง
คุ้นมากเลยแต่เขาเปลี่ยน texture นะ
เขาเปลี่ยนใหม่หลายอย่างเลยแหละอะไรอ่ะทุกคนโดนสะกดจิตเหรอดูนี่เจ้า Backroom น่ะมันกำลังสะกดจิตเพื่อนๆของเราอยู่
เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรอะนะดูข้างหลังดิ
มันเหมือนดรอมากเลยนะ
น่ากลัวมากเลยเห็นแล้วขนลุกอ่ะ
หรือว่ามันจะเป็นดรอในห้อง Backroom น่ะ
อยู่ไม่ได้แล้วอ้อมรีบไปกันเถอะ
มาแล้วพี่เคนเพื่อนเราโดนสะกดจิตไปแล้วล่ะ
มันกำลังจะกินหัวเราแล้ว
ตรงนี้กดน้ำได้หรือเปล่ากดไม่ได้อ่ะ
อ้าว ตู้เสีย
ทางนั้นเราต้อง speed เองแล้วแหละ
แล้วเราจะ speed ยังไงอ่ะ
speed แบบนี้ไงดึงดึงดึง
โอ้กระโดดลงอย่างเดียว ไปด้วย
กระโดดลงอย่างเดียวถูกต้องแล้ว โอเคถึงอีกฝั่งหนึ่งละ เอ้าตู้น้ำก็กดไม่ได้หรอถ้างั้นต้องลงไปข้างล่างใช่เปล่า
โอ้ยของเสียหมดเลยอ่ะ
ฟึบ ลงมาให้โดนบล็อกสีขาวนะ
โอ้โห สูงนะเลยอุ้ยอุ้ยอ๋อเกือบไปโอ้โหพอดีเลยนึกว่าจะตุยเย่แล้วไหมล่ะ
ข้างหน้าก็กระโดดมาบนกล่องสีขาวเหมือนเดิมนะตรงสีดำๆอ่ะมันโดนไม่ได้เลยนะ
อุ้ยมันห่างมากห่างสุดๆเลยอ่ะต้องวิ่งให้มิดขอบเลยนะ
โอ้โหข้างหน้าก็ยังมีอีกเหรอเนี่ยไปตามลูกศรกันดีกว่านี่ไงแผ่นสีขาวๆอันนี้เขาให้กระโดดอยู่บนแผ่นสีขาวนี่แค่งั้นโดนลงสีดำนะมันกลายเป็นหลุมลึกดำเลยนะ
อุ้ย คุ้นๆเหมือนสควิดเกมเลยนะอีกนิดเดียวอุ้ยจะรอดแล้ว
ข้างหน้าของเรามันมีเตียงด้วยแหละอุ้ยแต่ว่าดูท่าทางไม่ค่อยปกติเลยนะดูดิข้างหน้าของเราอ่ะ
อ๋อชื่นฉ่ำน่าลงไปว่ายน้ำเล่นนะเนี่ย
มันมีโอ้ย
ไม่มีอะไรเหรอ
มันมีหนามจิ้มมาดิ
อ้าวเฮ้ยว้าอ้าวตุย
<laughs> ค่อยๆวิ่งมานะ
หลับสบายเลย
โอ้พี่ เคนตายหลายรอบอะ <laughs> เอาไปก่อนแล้วกันนะโอ้ยทางนี้กับระเบิดก็เยอะข้างหน้าของเราพี่เคนคือทางรอดแล้ว
เฮ้ยนั่นมันอะไรอะน่ะ
มันมีลูกตุ้มเหล็กด้วยล่ะ
โอ้โหลูกตุ้มลูกเบลเลอร์เลย
เขาไว้มาฟาดใครเหรออ๋อถ้าทางถ้าเราโดนนี่คงจะมึนหน้าดูนะเออนี่มันแหลมมากเลยนะท่าทางมันจะแกว่งไปแกว่งมางี้ทั้งวันเลยแหละไว้เพื่อนนายไปก่อนเลยเอานายยังไม่ไปก่อนเดี๋ยวเราไปก่อนก็ได้นะไหวว่าเพื่อนไหวเปล่า
ใครไปก่อนไม่รู้ล่ะแต่วันนี้พี่เคนจะแซงถึงเส้นชัยคนแรกกันได้เลยอุ้ยเกือบไป
ตามมาเลยเพื่อนตามมาฮึบ
โอ้โห มันหลายลูกจุงเบย
ต้องคอยหลบนะรอมันไปก่อน
น้ำก็โดนไม่ได้นะ
กะจังหวะก่อนแล้วกันเฮ้ยตรงนี้พ้นแล้วพี่เคนพ้นแล้ว
เฮ้ยพี่เคนก็จะพ้นแล้วอีกนิดเดียวเย้
เดี๋ยวเรา save ก่อนโอ้ยนี่ยังก็
โอ้ ย
หลอดไฟแสงนีออนเลยอ่ะ
ดาบสตาร์วอลก็มา
เหมือนดาบ Star Wars ใช่แล้ว
<laughs> เกือบไปนิดเดียวเองอะ
อันนี้ต้องกระโดดทีๆเลยนะอุ้ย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 เกือบเดินเท้าอุ้ยถ้าโดนเท้านี่คือแบบเรียบร้อยตุยเย่เลยนะฮึ นั่นไงเขาอ่ะแล้วโดนจนได้
หลับสบาย
โอ้ยมันมาเร็วมากเลยอะของเขาอะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ของพี่เคนยังมาช้าของเขามาไวมากเลยอะ
เหรอเกี่ยวเหรอของพี่เคนก็ไวนะ
เกียวดิ โอ้ดูดิของเขาหมุนเร็วกว่าของพี่เคนอีกอะ
ดีแล้วถือว่าต่อให้ไง
โอ้โอ้ผ่านไหมอุ้ยผ่าน นั่นไงมีแสงเลเซอร์อีกแล้วต้องไปกดปุ่มตรงนู้นเพื่อเปิดประตูนะ ประตูเปิดแล้วฮึบ นั่นไงพี่เคนเขาบอกว่า exit ทางออก อะไรเนี่ยนี่มันคือแผ่นเหล็กเหรอ
รอพี่เคนด้วย
เขามีไว้เพื่อให้เรากระโดดไปอีกฝั่งหนึ่งเหรอ
โอ้โหไปไม่รอกันเลย
นั่นไงพัดลมพี่เคนเจอแล้วพัดลมเสิร์ฟตัว
ว้าวคือตุย
เขาบอกว่าให้ส่งตัวให้ลอยขึ้นไปไม่ได้ให้ตกลงไปข้างล่างนะ
ไปไม่ถึงฝั่งฝันนะดิ
นี่ไงทางออกนั่นมันตัวอะไรอ่ะหน้าตามันดูแปลกๆนะเฮ้ยทำไมหน้าจอมันแบบว่ามีคลื่นแทรกอีกแล้วอ่ะ
โอ้ย มันตามมาอีกแล้วอ้าวมันจะแบ็ครูมอ่ะ
ไอ้เจ้าแบ็คมันมาอีกแล้ว
โอ้โหต้องกดปุ่มด้วยนะ
กดสวิตช์ก่อน กดสวิตช์ทั้งหมด3สวิตช์ด้วยกันนะ
คุ้นมากเลย
ตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนพ้นแล้วพ้นแล้ว
<laughs> มันเพิ่งกดมาเมื่อวาน
ประตูเปิดแล้วมาเร็วทางนี้แล้วพี่เคนประตูเปิดแล้วมาเลยมาเลย
เย้ยาฮู
เอาเพื่อนส่องกระจกอยู่เหรอ เพื่อนส่องกระจกอยู่
นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วเมื่อกี้
เราลงทางส้วมแล้วกันนะโอ้มีทางท่อน้ำเหรอเนี่ยห้องน้ำมันมีทางลับด้วยเหรอเมื่อกี้ตัวอะไรหัวโล้นๆอ่ะ
เฮ้ยข้างหน้าทางแบบนี้มัน
พื้น speed เหรอเฮ้ยเกือบเบรกไม่ทันน่ะโอ้ยนี่มันคือโรงจอดรถของใครเนี่ยแต่มาในนี้มันมีแบบว่ารถยนต์ด้วยล่ะแต่ว่าถ้าทางรถยนต์พวกนี้จะจอดทิ้งไว้นะไม่ได้ขับมานานแล้วละมั้ง โอ้ยดูพื้น speed ดิพื้นยังขาดจากกันเลยอ่ะ โอ้ข้างหน้าหนทางยาวไกลมากว่ามันจะถึงฝั่งฝันหรือเปล่าวะเนี่ยมันจะหล่นก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> กะจังหวะเบรกไม่ค่อยจะถูกกันล่ะ
อุ้ยอุ้ยเกือบไปเมื่อกี้นึกว่าจะล่วงซะแล้วไหมล่ะโอ้โหมาตั้งไกลแล้วอ่ะ
อีกนิดเดียวก็ถึงข้างหน้าแล้วโอ้ยอย่าเพิ่งตกลงไปนะ
โอ้ย super speed โอ้โห
ถึงแล้วอันนั้นอะไรเหรอทำไมหมุนอย่างนั้นน่ะหมุนเป็นลูกคางเลยเนี่ย <laughs> อุ้ยท่าทางเขาจะขัดพื้นอยู่นะเหมือนเขาจะขัดพรมอยู่เลยอ่ะ
มันเหมือนที่เอาไว้ฝึกต่อสู้ของมวยจีนนะว่ะ
คล้ายๆอย่างนั้นอ่ะโอ้ถ้าโดนนี่คงมึนตึบเลยนะเนี่ย
อ้าวเฮ้ยอ้ำแย่แล้วเราโดนขังอ่ะ
ข้างหน้าพี่เคนประตูเปิดได้ออกไปเลย
อาจีอ้าวเฮ้ย
เราจะต้องใช้บาซูก้ายิงเข้าไปในกระจกนะนั่นไงมันขึ้นรูปแล้ว
เฮ้ยนั่นไง มันอยู่ในห้อง
ใช่มันอยู่ในห้องกระจก
นี่ต้องอัดกระจกเข้าไปเลย
โอ้ย มันโยนลูกบาสเกตบอลมาใส่เรา
น้อยแน่เจ้าพวกชั่วเจ้าพวกดอ
ยิงมันเลยยิงมันเลย
เอ็งตายแน่วันนี้บอกเลย
ไอ้เจ้า Backroom นี่นะนี่นะจิ้ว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 
เจ้าพวก Backroom เอ็งตายแน่บอกเลย
ไอ้เจ้า troll ก็มาข้างบนมีอีกไหมมันจะไปโผล่หน้าต่างไหนก็ไม่รู้นั่นไงนั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ตรงนู้นนั่นไงโดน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 จังๆอยู่นะโอ้ยโดนจับจับ <laughs> ตรงไหนเนี่ยนั่นไงนั่นไงเจออีกแล้วเย้ เย้เย้เย้ในที่สุดเราก็หนีออกมาจากห้อง Backroom ได้แล้วเอ้ยเป็นท่ากำลังสไตล์นี่เหรอเอากันนั่งกันสาย
อัพอัพเอาปากกันนัสตาย
<laughs> มันเหมือนกบร้องไงพี่เคเราสองคนร้องอะ
<laughs> ของก็เสื่อมหมด
ในที่สุดเราก็ได้น้ำ Grimace Shake มากินแล้ว
เย้ชโยในที่สุดพี่เคนก็ได้กินแล้วไม่ต้องต่อแถวยาวเฟยด้วยโอ้โหสุดยอด
เดี๋ยวนะถ้ากินน้ำ Grimace Shake เท่ากับตายเปล่าอ่ะ
เอ้าเฮ้ยโอ้ไม
ไม่
่
<laughs> ก็โอเคค่ะวันนี้เราก็เล่น Backroom Obby ไว้แค่นี้ก่อนนะคะถ้าชอบ Obby น่ารักน่ารักแบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย